สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดต อ่าบ่อเราบ้าง <laughs> บ่อหนึ่งไร่แซมวิ่งเป็นคนเปิด อ่า แซมมิ่งเป็นคนสอน อันนี้เขาตักอยู่นะ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดแบบไหนนะเราไปดูกัน ว่าถูกสูตรหรือเปล่า หนึ่งไร่มันจะออกมาลักษณะไหน โอ้เจอดินดานแล้วครับ แซมวิ่งตัก ตรงนี้จะเป็นเนินครับ ที่ค่อนข้างจะ ไม่เปียกนะโว้ ใส่แบบแบบนี้ชาวบ้านดีใจตายหาเลยแหละ <laughs> ใส่เยอะมาก แต่รถจะหนักหน่อย เออน่าจะมี ลูกรังหรือเปล่า อุ้ยมีลูกรังด้วยครับ เป็นไง เอาให้เป็นสานะ โอ้ ตายแล้ว ดินก็เป็นพันเที่ยวแล้วครับหน้าดินก็อยู่ที่ประมาณ เนี่ยมันลึกประมาณสองเมตร เฮ้ยหนึ่งเมตรห้าสิบ ตักผสมไปเลย อ่าเขาเริ่มเริ่มชำนาญการแล้วนะแซมวิ่งอ่ะ เนี่ยถ้าคนตั้งใจอ่ะยังไงมันก็ได้นะอันนี้เขาเปิดไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะลงชั้นสอง ชั้นสองน่าจะลงได้สบายๆครับ ดินตัวนี้ ไม่มีหินครับ อู้ลูกรัง เดี๋ยวไปทำทางครับ หนึ่งไร่ตรงนี้ก็อยู่นานเหมือนกันนะ <laughs> พอเปิดบ่อใหม่ครับหน้าดินค่อนข้างจะลึกไม่ใช่ลอกนาครับเราอยู่ บนภูเขาเลยครับตรงนี้ ในโซนนี้จะสูงมาก แสงวิ่งก็จัดหนักจัดเต็มเลยครับเพราะว่า วิ่งตอนนี้เราไม่ได้ตัดราคากันไม่ได้ตัดอะไรกันคือเอานี่แหละ เอาผลงานครับมา มาให้ อ่าเขาเลือกว่าจะเอาทีมงานไหนเทใกล้ๆกันครับ ก็คือต่างคนต่างมี อ่าเล่ห์เหลี่ยมแต่ว่าไม่ได้ลดราคากันครับ ราคาเท่ากันหมด ก็คือเราจะจัดหนักแบบนี้ ให้กับ ลูกค้าได้เห็นว่าเราใส่ดินเยอะ เขาก็มาเอาเราเพิ่มขึ้นประมาณนี้ครับ โอ้ เจอลูกรังครับเอาขึ้นหน่อยลูกรังอ่ะ โอ้จัดหนักจัดเต็มครับแซมวิ่ง นี่แหละก็คือ เขาขับรถของเขาเองแล้วก็ มันจะ ไม่ ทำให้รถโทรมนะอันนี้ก็เขาก็ขับของเขาเองไง เนี่ยเขาจะดูแลรถตลอด ตรงไหนที่ได้ยินได้อะไรเขาก็จะรู้เลยครับ แต่เราไม่ได้ให้แซมวิ่งขับตลอดนะเพราะว่า เราต้องหาคนขับที่มีฝีมือคอยสอนแซมวิ่งก็จะเป็นคน spare ไม่ถึงว่า อ่าเวลาคนขับไม่มาให้แซมวิ่งก็จัดการ เนี่ยเห็นไหมเริ่มเสมอแล้วครับ ยอด เขาเรียกว่าฉบับครอบครัวครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะ อือ ลูกรังลูกรัง <laughs> เขาให้ตัดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยดึง slope ทีหลังมั้ง เอ้ยเดี๋ยวถามมาก่อน เฮ้ยใครให้ขุดยังไงเนี่ย อาแซม เขาให้ขุดยังไง
ให้ขุดไปงี้ก่อนแล้วก็ค่อยเก็บขอบทีหลัง
ว่า
ได้แล้วหกล้อก็อยู่ข้างหน้า
อันนี้อันนี้เอาให้เอาให้เสมอใช่ไหม
นะ
ลอกให้เสมอใช่ไหม
ก็ลอกให้ถึงดินดานนะเอาหน้าดิน
อ๋อ เอาดินดานไปนิดๆได้ไหม ให้ผสมกับดินน่ะ
ได้ก็นี่แหละผสม
เออนั่นแหละผสมไปเด้อ เพราะว่าเราเอาแต่หน้าดินไปเดี๋ยวดินข้างล่างอ่ะมัน มันขายยาก ใช่ไหม
อันนี้ผสมเลยป่ะ
เออผสมเลยผสม mix mix ไว้นะ
แล้วผสมอ่ะคุณมันจะพูดเลยเนาะ
เออแล้วเดินไปนู่นอ่ะ ขูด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 แล้วก็ mix ก็ยังไม่ต้องทำอะไรเยอะ รถไม่มาเราก็จอดเงี้ยแหละพอมาปุ๊บเราก็ mix ใส่
อ๋อลงลงไปสัก
เออนั่นแหละถามพี่มิมก่อน
เอาแต่พี่มิมบอกว่าเอาอย่าเอาลงหน้าดิอย่าเอาลงอันนั้นเยอะ
เออนั่นแหละเราก็ขูดขูดไม่ต้องเอาลงเยอะอะประมาณสักสิบเซนอะไรประมาณนี้นะ ขูดขูดแล้วก็ mix กันไปนะ เพราะว่าเขาดูไม่ออกหรอก เพราะว่าหน้าดินหายาก ถ้าขูดเอาแต่หน้าดินไปอ่ะ มันดินข้างล่างเราจะขายยากทันที เออ เออนั่นแหละ mix mix ไป พอพอขึ้นขึ้น โอ้ดินตัวเนี้ย สบายเลยครับ ได้ถมที่นี่สบายเลยนะ ตรงนี้ปลูกยางอ่ะยางพาราไม่ขึ้นเลยครับ ดินแบบนี้ครับ อ่า นั่นแหละ นี่เขาเรียกว่าหน้าดินครับ <laughs> หน้าดินผสม ค่อยทำไปแล้วก็ก็เก่งเองครับ ก็เขาดู YouTube เรื่อยๆนะแซมวิ่งอ่ะ เขาจะศึกษาเรื่อยแหละ แต่ว่าช่วงที่เราจ้างคนขับก็คือเขาก็ไม่อยากจะมายุ่ง มาจับอะไรเยอะแยะครับ เพราะว่าไม่อยากจะแย่งหน้าที่ บางครั้งคนไม่เข้าใจว่าเออทำไมแซมวิ่งไม่ทำงาน ก็คือ หน้าที่ของเขา ส่งน้ำมันครับ หากับข้าวให้ หกล้อได้กินแต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องละ ก็คือ เรายัง รอคนขับอยู่ เราก็ให้แซมวิ่งทำไปก่อนครับ เรียนรู้ เพราะว่าเปิดบ่อใหม่ไม่ไม่น่าจะมีปัญหานะ เนี่ยขุดอย่างนี้ แล้วก็ให้รถลงไปด้านล่างครับ ชั้นล่างวนเลย หนึ่งไร่นี่สามารถวนได้เลยครับ สบายสบาย อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ